สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวนพธิราโนราชค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกภายในของบริษัทสมบัติทัวร์ อันแรกก็คือสภาพแวดล้อมภายนอก แบบสภาพแวดล้อมแบบทั่วไป ซึ่งเราใช้วิธีแบบ PEST Analysis มีอยู่ 4 ด้าน ซึ่งวันนี้เราสรุปมาเป็น 13 ข้อ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการใช้นโยบาย เราเที่ยวด้วยกันของรัฐ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีนักท่องเที่ยวมาเดินทางมากขึ้น แล้วก็มีส่งผลให้อัตรา การบริการในรถทัวร์เนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการปรับภาษีนำเข้ารถทัวร์ ก็คือจะส่งผล ให้มีต้นทุนของอุตสาหกรรมที่ถูกลง แล้วก็ผู้โดยสารจะได้รับประโยชน์ที่ดีขึ้นด้วยค่ะ อันที่ 3 เป็นเรื่องของนโยบายของกรมการขนส่งทางบก ในเรื่องของปรับโครงสร้างรถทัวร์ก็ทำให้ กิจการเนี่ยต้องปรับรถทัวร์ให้ได้ตามแบบของกฎหมาย ต่อไป 4 เป็นเรื่องของการทดสอบความเสี่ยง เราก็ต้องทำให้มีเครื่องยนต์ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ส่งผลให้ จะต้องปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ ส่งผลให้แนวโน้มในอนาคตของรถทัวร์เนี่ย การเพิ่มขึ้นของรถทัวร์ใหม่เนี่ยลดลง ต่อไปเป็นนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะคะ เป็นเรื่องของการนำเข้า ซึ่งมีระเบียบพิธีการที่ซับซ้อนต้องทำตามแบบ ที่กฎหมายส่งผลให้ในอนาคตนี้มีการนำเข้ารถ ทัวร์เนี่ยลดลงนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 6 เป็นเรื่องของอุปสงค์และอุปทานของน้ำมันดีเซล ซึ่งมีผลต่อต้นทุนในการเดินรถ เพราะว่าอุปสงค์ของ น้ำมันเนี่ยมีมาก แล้วก็อุปทานความต้องการขายของน้ำมันเนี่ยมีน้อย ซึ่งทำให้ราคาของน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนผันแปรในการเดินรถของกิจการเนี่ยมีความสูงขึ้นด้วย ต่อไปเรื่องที่ 7 เวียงพิงบัสเนี่ยเป็นรถโดยสารที่จำลองมาจากวัฒนธรรมของคนภาคเหนือ ซึ่งมีความท้าทายอย่างมากสำหรับคนรุ่นใหม่ แล้วก็ส่งผลให้มี จำนวนของรถเวียงพิงบัสที่เพิ่มขึ้น อันที่ 8 การเดินทางใน New Normal เนี่ยส่งผลให้การจัดจำหน่ายของตัวแทนจำหน่ายตั๋วเนี่ย ปิดตัวลงชั่วคราว เพราะว่าเป็นมาตรการการหลีกเลี่ยงการสัมผัส อันที่ 9 การเดินทางแบบ New Normal ส่งผลให้การคมนาคมในพื้นที่เนี่ย เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็โดยเฉพาะรถไฟฟ้าความเร็วสูงค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของกิจการรับส่งพัสดุด่วน Parcel Delivery ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้บริษัทเนี่ยต้องเชื่อมโยง Mr. Express ขึ้นเป็นอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวเพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยมีบริการรับส่งพัสดุที่ สะดวกยิ่งขึ้น ต่อไป 11 นะคะ เป็นเรื่องของปัญหาหมอกควัน PM 2.5 ทำให้รถ ในแต่ละเที่ยวหรือว่ารถในแต่ละคันเนี่ย จะต้องมีค่าควันดำไม่เกิน 45% มิฉะนั้นเนี่ยจะ ถูกพ่นคำว่าห้ามใช้ ก็ไม่สามารถนำรถเข้ามาใช้ในกิจการได้ ต่อไป 12 เป็นเรื่องของมาตรการระยะยาวทำให้บริษัทเราเนี่ยต้องพิจารณาถึงเรื่องการใช้ NGV เพราะว่าเป็นทำให้ต้นทุนของอุตสาหกรรมถูกลงแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมส่งผลให้ค่าโดยสารในอนาคตถูกลงด้วย เรื่อง 13 ก็เป็นเรื่องของปัญหาโควิดทำให้ รถทัวร์เนี่ยต้องปิดเส้นทางการเดินรถลงทำให้มีรายได้ไม่สม่ำเสมอเนื่องจากว่าต้นทุนการบำรุงรักษา ของรถเนี่ยมีสูงแล้วก็รายได้ลดลงและมีหนี้สินจากการกู้เพื่อปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้เป็นเครื่องยนต์มาตรฐานทำให้มีปัญหาสภาพคล่องทางการเงินค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมทางการแข่งขันค่ะการผลิตรถบัสเนี่ยยิ่งผลิตเยอะต้นทุนจะต่ำลงทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่จะมีปัญหาเรื่องของภาษีนำเข้า 2. การที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมขนส่งโดยสารนี่ต้องผ่านมาตรฐานที่กรมขนส่งทางบกกำหนด มิฉะนั้นจะไม่สามารถนำรถเข้ามาใช้ในกิจการได้รถใหม่ที่จะเข้ามาต้อง ตามมาตรฐาน และถ้าไม่ได้มาตรฐานก็จะมีโทษปรับแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นระเบียบที่ซับซ้อนถ้าไม่มีต้นทุนไม่มีความชำนาญในเรื่องของกฎหมายก็จะทำให้ยากต่อการเข้าสู่ธุรกิจนี้ 3. คู่แข่งนะคะจำนวนคู่แข่งเนี่ยมีมากมายถึง9คู่แข่งอย่างเช่นนครชัยแอร์พรพิริยะทัวร์เป็นต้น เพราะว่ามีบริการหลักคือรถทัวร์เหมือนกันทำให้มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงมาก 4. อุตสาหกรรมรถทัวร์เนี่ยไม่เจริญเติบโตเหมือนในอดีตแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องทุกปีเพราะว่ามีสินค้าทดแทนอย่างเช่นในเรื่องของสายการบิน low cost airline นะคะเรื่องที่ 5 ที่ขยายแล้วก็มีราคาที่ถูกมีโปรโมชั่นทำให้แย่งลูกค้าของกิจการรถทัวร์ไปได้ อันที่ 6 คือ ผู้บริโภคเนี่ยรักสะดวกสบายมีรถส่วนตัวทำให้ กิจการเนี่ยมีรายได้ที่ลดลงต่อไปเรื่องที่ 7 ก็คือ ค่าโดยสารที่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็ส่งผลให้บริษัทเนี่ยต้องกำหนดโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าเพิ่มขึ้น 8 ความต่างของโครงสร้างรถทัวร์ของบริษัทสมบัติทัวร์เนี่ยก็คือเน้นที่ความกว้างการรองรับลูกค้า ได้มากทำให้ลูกค้าที่เดินทางเป็นกลุ่มเนี่ย เป็นคณะเลือกใช้สมบัติทัวร์ ต่อไปเรื่องที่ 9 สมบัติทัวร์มีการใส่ใจลูกค้าตลอดเส้นทางเดินรถมีกิจกรรมต่างๆให้ทำตลอดการเดินรถส่งผลให้ลูกค้าที่ชอบการกินการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เรื่องที่ 10 เป็นเรื่องของผู้ใช้ก็ไม่มีอำนาจที่ต่อรองกับผู้ขายเพราะว่ารัฐกำหนดอัตราค่าโดยสาร ก็ต้องเป็นไปตามที่กรมการขนส่งทางบก กำหนดถ้าไม่เช่นนั้นก็จะมีโทษปรับต่างๆทำให้โปรโมชั่นมีบริการรูปแบบต่างๆที่บริษัทเพิ่มมาเพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาด ต่อไปเรื่องที่ 11 ก็คือการนำเข้ารถทัวร์เนี่ยจะมีการเจรจาต่อรองได้ถูกลงเมื่อ ผลิตมากขึ้นส่งผลให้ รถทัวร์เนี่ยนำเข้าได้เพิ่มทุกปี นะคะเช่นเดียวกับการนำเข้าเครื่องยนต์ ต่อไปกิจกรรมสิ่งแวดล้อมภายในก็มีกิจกรรมหลัก กิจกรรมรอง กิจกรรมหลักก็เป็นเรื่องของ พื้นที่ของสำนักงานใหญ่ของเรามี การจัดเก็บรถทัวร์ทุกคัน แล้วก็การบำรุงรักษารถยนต์ มีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนเริ่มการเดินรถ ก็ทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยของรถทัวร์ เรื่องที่ 2 ก็คือการนำเข้าเครื่องยนต์ ก็จะต้องได้รับการรับรองตามระเบียบแบบแผนของกรมศุลกากรกับกรมสรรพสามิต ทำให้มีการรับรองการประกันภัยอุบัติเหตุในทุกๆที่นั่ง ถ้าไม่ผ่านการรับรองของกรมศุลกรมสรรพสามิตก่อน ก็จะทำให้ไม่ได้รับการประกันนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 3 ก็คือเรื่องของ สำนักงานใหญ่มี call center มีพื้นที่ของ call center ให้สำหรับลูกค้าที่โทรมาจองตั๋ว ทำให้ลูกค้าเนี่ยมี ที่วางแผนการเดินทางล่วงหน้าเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องของการบริการรถทัวร์มีอยู่หลายระดับ ก็คือมีอยู่ 5 ระดับ Supreme Star Super VIP Bus แล้วก็ Smart ลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถเลือกความสะดวกสบาย การ ตั้งแต่ที่นั่งการแวะพักผ่อน แล้วก็การบริการบนรถทัวร์ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการแต่ละระดับเพิ่มขึ้น อันที่ 5 เป็นเรื่องของแผนการผลิตรถทัวร์อย่างน้อยเนี่ยปีละ 10 กว่าคัน เพื่อรองรับผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น ซึ่งกว่า 5,000 คนเลย ในแต่ละปี ซึ่งเป็นแนวคิดแบบ experience curve ก็คือยิ่งผลิตมากเนี่ยก็มีอำนาจที่จะไปต่อรองกับแหล่งผลิตเพิ่มมากขึ้น เรื่องที่ 6 เป็นเรื่องของ การขนส่ง การขนส่งของเรามีบริการที่ชื่อว่า Mr. Express ซึ่งเน้นในหลักของความถูกต้องรวดเร็วทันเวลา เส้นทางเหมาะสมแล้วก็ประหยัด ซึ่งเราก็จะพัฒนารูปแบบ เนี่ยลงในแพลตฟอร์มเดียวเพื่อให้ ผู้ที่จะใช้บริการขนส่งพัสดุภัณฑ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ต่อมาเป็นเรื่องของการเดินรถทัวร์ของบริษัทสมบัติทัวร์เนี่ยเน้นความสะดวกสบายความปลอดภัย การถึงจุดหมายอย่างตรงเวลาทำให้ลูกค้าเลือกเดินทางกับสมบัติทัวร์ ต่อมาเป็นเรื่องของราคา ราคาก็จะเป็นราคาที่ไม่แพงมาก ซึ่งมีหลายระดับทำให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งได้ โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าทั่วไป แล้วก็กลุ่มลูกค้าข้าราชการที่เพิ่มขึ้นด้วย ต่อไปช่องทาง ช่องทางก็มี call center call center ก็สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการวางแผนล่วงหน้า 2 ก็คือช่องทางการจัดจำหน่ายตั๋ว ก็สำหรับ ผู้แทนจัดจำหน่ายแต่ละพื้นที่เพื่อกระจายสินค้า หรือบริการของเราเนี่ยให้ตรงไปในแต่ละพื้นที่เลย อันที่ 3 เป็นเว็บไซต์สำหรับลูกค้าที่ยุ่งยากแล้วก็ไม่มีเวลาไปซื้อตั๋วได้ ด้วยตนเอง ทำให้ลูกค้ากลุ่ม 3 กลุ่มนี้สะดวกมากขึ้นแล้วก็จองได้รวดเร็วมากขึ้น เรื่องที่ 10 ก็คือเป็นโปรโมชั่นในการดึงดูดลูกค้าก็คือ ถ้าจองในวันเดินทางก็จะลด 10% และถ้าจองก่อนวันเดินทางก็จะลด 20% ส่งผลให้มีผู้โดยสารเนี่ยจองตั๋วล่วงหน้ากับบริษัทเพิ่มขึ้น ต่อไป 11 การจัดทำบริการที่จัดทำขึ้นในแต่ละช่วงการเดินทาง ก็จะเป็นการ แวะกินอาหาร การแวะพักตามที่ต่างๆ ก็เป็นการสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารทำให้มีผู้โดยสารเนี่ยกลับมาใช้บริการอีก อันต่อมาเป็นเรื่องของการนำสัมภาระขึ้นบนรถได้คนละ 2 ชิ้นไม่เกิน 25 กิโลกรัม โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ทำให้มีลูกค้าที่มีสัมภาระเยอะเนี่ยเลือกเดินทางกับสมบัติทัวร์ขึ้น ต่อไปกิจกรรมภายในองค์กร ก็เป็นเรื่องของการส่วนงานต่างๆ ก็คือในเรื่องของส่วนงานซ่อมบำรุงก็จะนำ ยกระดับมาตรฐานเครื่องยนต์ แล้วก็นำเทคโนโลยีมาใช้ในกิจการ ดูแลต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความสะอาดและมีความปลอดภัย ในนักท่องเที่ยวที่เพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้น ต่อไปด้านกฎหมายก็มีการทำประกันให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ในวงเงิน 100,000 บาท ต่อไปอันที่ 3 ก็คือด้านแผนงานและนโยบาย ก็บริษัทก็ได้ผลักดันในเรื่องของการส่งเสริมต้นทุนให้ ถูกลง ก็คือการลดภาษีนำเข้าจากรถทัวร์ ต่างประเทศ ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยได้รับการบริการที่ดีขึ้นได้รับประโยชน์มากขึ้น บริษัทเนี่ยมีการอบรมพนักงานภายในตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นบริการ ในการอบรมพนักงานขับรถทำให้ผู้โดยสารมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และตัวแทนจำหน่ายเองก็เช่นกัน ในการกระจายสินค้าไปแต่ละพื้นที่ก็ต้องมีการอบรมเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง 6 เป็นเรื่องของการพัฒนา คมนาคมไปสู่การเดินทางที่ไร้รอยต่อ บริษัทเนี่ยก็ได้พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีฟินเทคอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยมีความสะดวกมากขึ้น เรื่องที่ 7 เป็นการลงทุนผ่านมือถือ ก็เป็นการเชื่อมโยงกับโครงข่ายมากมาย เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วก็กลับมาใช้บริการอีกครั้ง เรื่องที่ 8 เป็นเรื่องของการสำรวจเส้นทางเพิ่มมากขึ้น เป็นช่องทางที่ต่างจากการจัดซื้อ เป็นช่องทางการจัดหาการเดินรถเพิ่มขึ้น ก็ทำให้มีความจำเป็นที่ต้องผลิตรถทัวร์เพิ่มขึ้นทำให้มีอำนาจต่อรองกับแหล่งผลิตทำให้มีต้นทุนที่ถูกลง ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็น สิ่งที่มากระทบทั้งภายนอกภายในขององค์กรค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ